มาถึงแล้ว รถแบ็คโฮ โอ้ซีรีส์7สวยเนาะ ลงหน้าบ้านเลย เสียงโหดมาก เสี่ยบี เทเลอร์ซิ่ง ขยับไปอีก ก็มันจะปีนตรงนี้ไง ขยับไปอีกครับสวัสดีครับขยับไปอีกนิดนึง ให้หัวมันอยู่ตรงเสาไฟพอดี มันถึงจะไม่
ลงนอกเลยอะ
ฮะ
ลงนอกเลยอะครับ
ลงนอกเลย ข้างในไม่มีที่ลงแล้ว โอ้ นี่ไงเอกสาร ขับกันมาเท่าไหร่เนี่ยมาเร็วมากเลย
ก็80อะเสีย
บอกกินข้าวอยู่หนองแคหนองแคตรงไหนทำไมมาเร็วจัง ลงเลย
ลงนี่ลงนี่
ลงตรงนี้แหละ
ลงนี่เลย
ไม่จะเลิกอันนี้สวยดี เสียงคล้ายๆกับเจ้าบุญชูเราเลย คล้ายกันไหมคล้ายๆกันกับคันนั้นไหม
ต้องสวยกว่า
เฮ้ยคันนี้แหละสวย
ต้องสวยกว่า
<laughs> คันนี้แหละคันนี้แหละสวยแล้ว
อยากได้บันไดแบบนี้เลย
ฮะ
อยากได้บันไดแบบนี้เลย
อ๋อบันไดท่อนเดียวเหรอ
ได้สองท่อนเวลานั่งลำบาก
แล้วมาแบบไหนอ่ะ
ทุกโป๊ะทุกอะไรอ่ะ
อ๋อบรรทุกโป๊ะใช่ไหม
โป๊ะไม้มันห้อยอยู่อ่ะ พอโป๊ะถูกโป๊ะยืดออกมานี่เลย
อ๋อถ้าเป็นท่อนเดียวมันจะยืดได้
ถ้าเป็นท่อนเดียวก็ยืดขึ้น
ยืดเฉียงได้
อันนี้มัน หักลงมามันทุกท้ายมองไม่เห็นเลย
อ๋อ ครับ ของเขาก็บอกยาวนะของเราก็บอกสั้น สวยมากเลยรถคันนี้ล้างออกนี่ยังแจ่มเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนซีลครับเปลี่ยนซีลปลายกระบอกตัวบนแล้วก็ ตัวยก ด้านขวา ขับลงได้ไหม
ได้ครับ
โอเค ขับลงให้หน่อย อ๋อเกียร์ฝากเหรอ เป็นเกียร์ฝากโอ้อย่างดีเลย โอ้หางเป็นเกียร์ฝาก นี่แหละ ผมอย่างใจอยู่ว่าผมจะใช้บันไดเกียร์ฝากหรืออะไรเนี่ยคันของผมที่อยู่ช่างยุทธอ่ะ จะใช้เป็นเกียร์ฝากหรือว่าจะใช้เป็น ไอ้นี่ดี อ่ะให้เสี่ยบีเอาถือไว้นะ ให้เสี่ยบีเทเลอร์ซิ่งเป็นคนขับลงแต่บันไดสวยมากเลย slope อ่ะ slope สวยมากเลยบันได สวยมากสวยมากครับ เทเลอร์คันนี้สวยจริงๆเอ้าเป็นไรอ่ะ
อ้าวสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
มันต้องใช้รหัสไง
อ๋อ
เออ
รหัสอะไรอ่ะ
อะไรวะลองโทรถามลูกพี่ดูรหัสอะไรอ่ะ
ลองถามจอย
เออโทรถามหน่อย ผมจำรหัสไม่ได้รหัสอะไรวะ
เขาไม่ได้บอก เฮ้ยคันใครคันมันนี่
เออเขาตั้งรหัสอะไร003อะไรสักอย่างนี่แหละอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวต้องโทรถาม
เขาก็ไม่ได้บอกผมมา
หมอพี่โจรหัสอะไรอ่ะ
<laughs>
322
เออ3222เฮ้ยเราต้องให้เจ้าของเขาเปลี่ยนรหัสใหม่นะมันออกสื่อไปแล้ว <laughs> ต้องเปลี่ยนรหัสใหม่เด้อเจ้าของรถอ่ะ
ผมเปลี่ยนต่อบันไดมาสวยดีนะ
อันใดท่อนเดียวเหรอ
สวยดีนะ
ไอ้ผม
ผมอยู่ข้างในไปด้วยเวลาขึ้น200แม่งก็แบก
มันใหญ่เกินไปเหรอ
แคบเอา200เหยียบอ่ะ แข่งเข้านอกบันไดอ่ะ
อ๋อบันไดมันอยู่ข้างในตรงนั้น
ใช่
อันนั้นมันเสมอข้าง
แล้วมันเปิดขอบข้างไป
นี่ เอ้า มันจะล้มหรือเปล่าทำไมเป็นอย่างนั้น
อะไร
เออมันไม่ balance กันเลยเนาะ ดูดิมันย่อ
มันรับน้ำหนักมันอยู่ข้างในครับรับน้ำหนักอยู่ข้างนอกอย่างเดียว
อ๋อ บอมไปบอกเขาจะเอาจอดขนานกันกับรถคันนั้นเอาขึ้นไปข้างเทิงมาจอดขนานกับรถเทรลเลอร์เขาน่ะ จอดคือยังมาทู่กันน่ะ เนี่ยเขาจะเอาหางบันไดขึ้นนี่โอ้เร็วดีนะเนี่ย ระวังสายไฟเด้อเสีย เสียระวังสายไฟเด้อ ไม่มีไฟเหรอรถแมคโครเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนพี่
สวิตช์มันก็อยู่แถวนั้นแหละ มองเห็นไหมล่ะ มั่วๆไปไม่ออก <laughs> เขาเรียกว่าตัวกันตก แล้วไม่บวยมาก่อนเอาแม่ สวยมากเลยรถคันนี้ ดูเดี๋ยวท้ายกับแท็ก <laughs> ผมทำไมชอบรถตูดสั้นวะ ผมว่ามันมีเสน่ห์ดีถอยเลยถอยเลย ตรงๆเลยเสียสวิงมาก็ได้เสียสวิงมา พ้นไหม <coughs> ถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย สวิงมาเลย ยกได้เลย เอาแท็กมันค่อมๆตรงร่องสักนิดนึงอ่ะ ตรงนั้นแหละ ตั้งมือเลยเสีย
ตั้งมาหา
ตั้งมือลงมาตรงนี้เลย ตั้งมือมาหันหน้ามาทางนี้เลย ตั้งอย่างเงี้ย เหมือนเท่ๆหน่อย <laughs> นั่นแหละ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวต้องเดินไปเอาไอ้นี่ ไปเอาเงินมาโอนค่าเทรลเลอร์ ต้องไปเอาโทรศัพท์มาโอนค่าเทรลเลอร์ให้พี่แก เพราะว่าลูกค้าเขาโอนมาแล้ว อะไรนะ3 ตอง 2ใช่ไหมรหัส
ใช่พี่3 2
<laughs> เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาโอนก่อน
ต้องเอาสติ๊กเกอร์ด้วยนะเนี่ย
อ๋อสติกเกอร์ด้วยเหรอ
หลายแผ่นด้วย
สติกเกอร์แผ่นละ 5,000 พอดีแหละติดลบไป ด้วยหลายแผ่น <laughs> เดี๋ยวสติ๊กเกอร์แจกให้ เฮ้ย
คันนี้คันที่เสียลงคลิปว่าที่ไปเอาล้อไปใส่ได้ป่ะ
ใช่ใช่คันนี้แหละเจ้าบุญชู คันนี้แหละบึกบึนมากคันนั้นหนักกี่ตัน
12
ฮะ
12
คันนี้น่าเกิน
เกินนะ
อู้เหล็กคันนั้น สอดเท่าไหร่
12 เส้น12 เส้น
ไม่ใช่เหล็กอะไรสอด
หน้าหก
6 สอด 5
6 ไอบีม
เฮดบีม
H beam เลยเหรอ6 H beam แสดงว่าคันนั้นหนักกว่าคันนี้มันสอด5 H beam 5คันนั้นน่าจะหนักกว่า12 เส้นใช่ไหมแค่สอด แล้ว
12 เส้นพื้นบนน่ะ
12เส้น
ไม่รวมลาดไม่รวม
ไม่รวมไม่รวม
ไม่รวม
โอ้ หนักมากคันนั้นอ่ะ
ไปเรียบ12
อู้หนักนี่ผมยังไม่เปลี่ยนยางเลยยังไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวรอเปลี่ยนยางเปลี่ยน ทำเบาะทำภายใน ไอ้กระบอก
อันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่
12.5
ราคาเราได้ไม่รู้
ราคาเอาได้เลย
1,250,000
แม่ลูกนี้มารอเสียท็อปทำดีกว่า
คันหนึ่งอยู่เนี่ย ช่างเอ็มตีนระเบิดอ่ะ
โอ้
อันนั้นคันเอาไว้ใช้เองเลยจะทำ
ทำโบคู่เหรอ
ไม่เก็บโล่ง
อ๋อ
คันนั้นถาดหลังเนี่ยจะเอา9 เมตรเลยจะเอาลูกหัวหางให้เต็ม12 เมตรเลย เอาไว้บรรทุกเวลาเราไปซื้อเทรลเลอร์ซื้ออะไรก็เอาวินดึงขึ้นเลย
ถ้าเสียท็อปหาไมโครอีกก็ติดต่อผมได้นะ
ครับครับครับ
มีตอนนี้มี ZX 120-1
มีใช่ไหม
มีร้าน 15
ล้าน 15
1,150,000
ถามพิเศษ
ถ้ากี่ชั่วโมง
แต่รถหมื่นแล้ว
หมื่น
หมื่นแล้วใช่ไหม หมื่นละ เอาละบอมพอละ โอเคเดี๋ยวไปเอาตังค์มาให้พี่เขากันขอบคุณครับ ไปจอดกินข้าวหนองแคไอ้เราก็นึกว่า5 ทุ่มนะจะมาถึงทำไมเร็วจังขับเท่าไหร่กัน
เนี่ยคันนี้เสีย
ปิด GPS ขับมาเหรอ
ไม่ปิดล็อกก็วิ่ง80
วิ่ง80นะครับ
อ๋อบูมอาร์มพิเศษโอ้สวยนะ
มาพิเศษ ตอนนี้ทำสีแล้วอันนี้ตอนเดิมๆตอนที่ได้มา
ตอนนี้ทำสีอะมีรูปทำสีไหม
ทำสีไปแล้ว รูปทำสี
เร็วดีไหม
ก็พอได้นะ
ZX1
พอผมก็ไอ้นี่อยู่ เนี่ย
ทำให้โคขายเหมือนกัน
ไม่ได้ทำอะผมตัดในหน้าคันละหมื่น
ไม่ได้ทำ
อ๋อก็คือหาแล้วก็
มีคนก็ส่งมาให้
คอมนอกคันละหมื่นคันละหมื่น
ครับ
ผมก็ทำอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เยอะหรอก ผมก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละ แต่อาศัยว่าพวกเยอะก็หาช่วยๆกัน
เนี่ย200 200ก็มีรุ่น8
เอาเหรอ200รุ่นแบบคอปสัว
ใช่ครับ
มีคนถามอยู่นะ
200เปิดเมื่อไหร่รุ่น8
เดี๋ยวผมจะโทรหาตั้งงั้นอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ทำสียัง
นี่ทำตอนนี้ทำแล้ว
อ๋อทำแล้วโอ้สวยนะ
เนี่ย
หมื่นเท่าไหร่หมื่นกว่าชั่วโมงเท่าไหร่
เมื่อกี้ให้ดูเท่าไหร่นะ
ขอแค่มันเร็วอ่ะขอแค่มันโอเคอ่ะ
เพราะรถพวกนี้เขาเก็บระบบหมด
อืม เขาเก็บไล่ระบบให้มันก็โอเคนะเอามาพร้อมใช้เลยเนาะ
พร้อมใช้เขาเก็บไล่ระบบให้หมด
ดี
10,000 กับ 500เสีย
10,000 กับ 500เฮ้ยนิดเดียวเอง
เนี่ย
อ๋อนี่ไง เก็บซึมเก็บอะไรหมดแล้วซีนเซิน
เก็บหมดแล้วครับ
เก็บหมดแล้วครับ แล้วก็มีแคท
น่าสนไหม
อะไรนะ
แค่3 2 312 D2
312 D2
อ๋อเดี๋ยวผมโทรไป เดี๋ยวเมมเบอร์โทรไว้
เนี่ยเดี๋ยว วิดีโอ
อ๋อนี่ทำงานเหรอ คันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เลย
เอาก็โอเคอยู่นะ มัน boom arm พิเศษมาตั้งแต่แรกเลยไหม
ใช่ครับผมป้ายอันนี้ป้ายแดงศูนย์บ้านเรา
โอ้นี่โอเคอยู่นะนี่
เอกสารเล่มทะเบียน
รถกี่ปีแล้วเนี่ย4 ปีได้ไหม
น่าจะเลย เขาบอกอยู่แต่ผมไม่
ตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะกี่ปีวะรถตส1 2 3 4น่าจะไม่เกิน7ไม่ข้าม7 ปีหรอก ไม่ข้ามหรอก
ประมาณ10,000 ชั่วโมงครับประมาณ5 ปี
รถปี 2012
2012เหรอ
เลี้ยวสูง
เฮ้ย2012ก็หลายปีนะ
9 ปี
19 ปี
8 ปี9 ปีอ๋อ เฮ้ยแต่8 ปี9 ปีเพิ่ง10,000 ชั่วโมงเองใช้งานน้อยนะ
แล้วไอ้พวกนี้ติดเครื่องไม้ชั่วโมงก็ขึ้นแล้ว
10,500 เอง เออ ไม่มีการรีไมอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดิมๆโอเคโอเค
เดิม ไอ้ที่เตะดูแรกที่ยังไม่ทำสีอะ <laughs> เดิมๆเลยแต่พอจะขายเอามาเก็บสี
โอเคโอเคเดี๋ยวติดต่อมีลูกค้าถามอยู่ มีลูกค้าถามอยู่
มีพี่จะเอารุ่นไหนก็บอกได้ว่าผมไอ้ดีกันอยู่หลายที่อยู่
เสียอาร์ตเสียเอิร์ธอะไรพวกนี้บันลงมันไล่ใช่ไหมจูนกันเออ
นั่นแหละ อันเป็นไรก็อยู่นี่อันนี้ของพี่กรณ์
อ๋อ
โพ
ไพโรดเสียไพโรดเสียอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่พี่กรณ์เลยเสียงโลด
เสียไพโรดผมก็ไปซื้อรถกับแก ไปซื้อ
อ๋อ
ที่แรกว่าจะไปซื้อเทรลเลอร์ แต่ไปดูแล้วมันไม่ได้กันแล้วก็ตามไปซื้อรถดัมแกคันรถขยะกทมหรือเปล่าคันนั้น
อ๋อที่ตัด
ไอ้คันนี้ 1,250,000
1,250,000
ได้ไปคันนู้น1,050,000 1,150,000
เครื่องเป็นดีนะ E13C โอเค
ไอ้คันนู้นอ่ะตอนเป็นหัวส้มมาเสียเคยไปถ่ายที่ช่างเปียวกำลังต่อหางอะหัวกองอยู่กับพื้นอ่ะ
ช่างเปียว
อูนี่อูเตียไก่อ่ะ
นี่กันที่ซื้อจากอูเสียไก่ไป
นี่นะ
เสียไก่ลูกเรือ
ไอ้
เนี่ยเสียไก่เนี่ย
เนี่ยทางพาดอ่ะ
อะไรเนี่ยอูเสียไก่เนี่ยใช่ไหมคันนี้เหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นที่เสียไปถ่ายหัวมันยังอยู่กับพื้นอยู่ไอ้คันหัวสีส้มอ่ะ
ที่มันอยู่อู่ข้างนอกแกนะ
ใช่ใช่
ไหนซื้ออู่เสียไก่ไปเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่
1,150,000
1,150,000ตัวนี้เป็นน้ำเป็นลมแห้งทั้งหลังทั้งหน้าไหมหรือว่าข้างหลังเป็นน้ำมัน
ไม่ ข้างหลังน้ำมัน
เหมือนกัน
แต่
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเส้นแล้ว
ผมแต่เปลี่ยนเป็นเสื้อเพลาไปแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเสื้อเพลาใหม่ละ
เปลี่ยนใส่เป็นเบรกแห้งไปแล้ว
แห้งไปแล้วแล้วเฟืองท้ายได้ไล่เฟืองท้ายไหม
เนี่ยเขาใส่ไล่ไปให้เลย
เป็นเท่าไหร่เฟืองท้ายเท่าไหร่
839
ที่วิ่งดีนะ
เนี่ยวิ่งมาเบาๆเลย
เอ้ย 839 938วะ
เฮ้ย839มันช้าไปมั้งฮะ
839
9
839
839 938
ใช่เหรอ
839
นั่งนับอยู่กันที่ลื้อมาจำไม่ได้นะ
เนี่ยก็เพิ่งจะทำเสร็จไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแหละเนี่ยออกมาได้วิ่งใน
เพิ่งจะประกอบไปอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
อาทิตย์เนี่ย
ไอ้เฟืองหลังอะนะ
แต่สุดท้ายผมถอดมาเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลย
อ๋อก็คือเราเปลี่ยนเฉพาะดุมไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อเพา
เสื้อด้วย
เปลี่ยนยกชุดเลย
ยก
ใช่
เสื้อเพามาเส้นหนึ่ง
เอาไว้เฉพาะโบกี้
ใช่
เอาเฉพาะโบกี้
เอาเปลี่ยน
โบกี้กับพอกำลังไว้
คือว่าเส้นหลังเนี่ยมันเป็นของเส้นเอ็มอยู่แล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อเอาเฉพาะไอ้ข้างหน้า
ไอ้เส้นหน้า
ไอ้ DL ข้างหน้าไอ้ตัวชุดหน้า
ใช่ แต่ชุดหน้าผมก็ใช้ดันทงกระเทียมชุดเดิมหมดบนทงซ้ายชุดเดิมแค่เปลี่ยนเสื้อเพลาเปลี่ยน
ลูกเบิร์นเดี๋ยวข้าง
ดอกจอก
โอ้จะได้
เปลี่ยนตรงข้างใหม่
เฮ้ยเราอยากจะรู้เฟืองท้ายบางคนอ่ะซื้อซีรีส์7ไปแล้วมันช้าเกิน
อันเนี้ย J839
839ใช่ไหมเกียร์ธรรมดาที่เขามากับรถนี่
เกียร์เจ็ดเกียร์ใช่เจ็ดเกียร์ด้านหน้าเนี่ย
ใช่เจ็ดเกียร์
เกียร์เดินหน้าต้องใช้เฟืองท้าย839
โอ้แต่
สมมติว่ารอบ 1,500 นี่จะวิ่งได้เท่าไหร่
รอบ1,500ผมวิ่งอยู่780อ่ะ
นั่นแหละประหยัด
เนี่ยรถหนักอ่ะ
มันประหยัดดี
มาเนี่ย ขึ้
แล้วเขาบอกไอ้ 10-4-1เป็นไง
นเขา
ไม่เคยลองเลยไม่รู้
ไม่เคยนะ
10-4-1คือ
พอขึ้นเขาปักมาเนี่ยผมขึ้นเกียร์ห้ามานะ
โอ้ดันเกียร์5มาเลย
ยาวเลยเบาๆแบบไม่ได้ขืนนะไม่ขึ้น
ความร้อนขึ้นไหม
ไม่มีความร้อนปกติ
ปกติ
แสดงว่าตัวนี้มัน balance กัน เอา839
ก็ออกตัวเกียร์สองเบาๆวิ่งเบาๆวื้อธรรมดาเลย ทาง
839
พื้นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะจำเอาไว้เฟือง839ถ้าจำไม่ได้ก็จะดูคลิปนี้แหละ <laughs> เจ้าไอ้ไปเอาโทรศัพท์มาโอนตังค์ให้พี่เขา บนบ้านอ่ะไปเอาโทรศัพท์มาเอาสติ๊กเกอร์มาด้วย เอาสัก3แผ่น4แผ่นนะ
ครับผมเพราะพอดีพวกขับรถครัวเขาบอกให้ขอมาให้กันด้วย
5แผ่นไปเอามาให้พี่เขา5แผ่น
อยู่ในกลุ่ม
แล้วก็หักพี่เขาแผ่นละ5,000
อุ้ย
ตายติดลบแล้วโอนคืนเสียอีกทีนี้ ไหนถ่ายรูปกับเสียหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยว ครับ